าปหลายแล้วมื้อนี้นะ
อ้าวเฮ็ดบุญก็สิได้บาปไผสิว่า
อันนี้ก็ลืม เขาก็ลืม
อืมสร้างว่าแต่ใจลอยบ่
บ่บ่แม่นแนวนั้น
ไม่ได้จ้ะใส่บาตรลืมข้าวมันก็เบิดแล้ว
เพราะว่าเราฟ้าวไปเด้
ตื่นช่วยบ่แล้วข้าวใส่ใส่บาตร
บ่บ่ได้ตื่นสาย
เมื่อเฮือนไม่เฒ่า
เลย
ไปได้หนึ่งเมื่อไปเอาเฮือนไม่เฒ่า
อิ่มแล้ว
ยิ้มแล้วก็ยาอืมเห็นได้ได้
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากขึ้นเตวัดใส่บาตรพี่น้อง ก็เลยออกมาทางบ้านพ้นซิม มาเยี่ยมเบิ่งน้องเมย์ก่อนเป็นจังใดรถเพิ่นติดได้หรือพอจังใดเนาะอ่ะกราบสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุขคนเนาะอ่ะบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ใส่ก็แล้วแต่เด้อก็ยินดีต้อนรับคือเก่าคือเดิมอ่ะเข้าไปทางเฮือนน้องก่อนฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจคือเก่า เมื่อน่ะรถติดบ่ได้ว่าซั่นมื้อนี้ก็เลยเวมาเยี่ยมมึงก่อนเนาะอ่าเป็นจังใด โอ้สงสัยติดได้เลยเด้รถนี่เห็นจอดอยู่ข้างล่างเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเข้าไปทาง หาน้องเพิ่นก่อนแม่เฒ่ามาอยู่นำได้บ่หรือว่ายังบ่ทันได้มาเนาะมื้อนี้ก็ขึ้นแต่วัดหรือว่าขึ้นแต่ตักบาตร อ่าใส่บาตรนั่นแหละมื้อวันศีลเนาะ อ่าเดือนเก้าดับ ห่อข้าวประดับดิน ตามประเพณีแต่ละปีเฮ็ดทุกปี อ่ะพี่น้องเอ้ยฟู น่ะเห็นอ่ะอ่ะ เออมันไปขายวักกระตูเพิ่น จ้ะ อ่ะอ่ะ มาเยี่ยมเมืองอีกก่อนเป็นยังได้รถเพิ่นติดได้แต่บอกจังได้ อืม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  หยัง สบายดีคือเห็ดหัวฮิกๆกินนี่คือได้ยินเสียงห้องเพลง ว่าเสียงห้องเพลงกินนี่
เออว่าตอนใด
คือเสียงห้องเพลงเอ้ยไงอยู่ซ้อมห้องเพลงว่า หึ
ว่า
เห็ดยังซะ หึ
เบิ่งทาง
หึ
เบิ่งเพลง
บ่ว่าซ้อมห้องเพลงกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินข้าวแล้ว
หึกินข้าวกับหยังมานี่
กินข้าวกับ
กับหยัง
กินข้าวกับ
โอ้ย
เว้าเว้าเว้า
บ่บ่
เว้าต้มต้มต้มหมี่ <laughs> เลย
กินข้าวกับต้มมี่ เป็นจังได้ติดได้แล้วบ่รถนี่ มันเป็นหยัง
ได้แล้ว ให้บ่าวพาเพิ่นมาอะนะ
มันเป็นแนวใด
อะนะแป้งหัวเทียน
อ่าหัวเทียนเอาใส่ใหม่หรือว่าอันเก่า เป็นเป็นหัวเทียนใหม่หรือหัวเทียนเก่า
อันเก่า หัวเทียนหัวเทียนเก่า
อืมคัดเอาบ่
โดยหัวเทียนขัดเอา
อืม ติดได้เซยที่ลองมึงดูค่ะ
อืมติดได้อยู่
ติดได้เรียบร้อยแล้ว อย่าจอดไว้ลุ่มเด้อมันหายน้ำมันถือหัวเทียน ติดได้บัดเดียวบัดเดียวบ่
ติดได้บาทเดียว
อืมลองมึงดูค่ะไปเอาเจมาลองมึงดู
ใช่วะ
ลองมึงดู หัวเทียนมันที่ขัดหัวเทียนหัวเทียนมันเปียกเด้ มันชื้นมันฝนตกแห้ง ลองมึงดู ยันได้สตาร์ท
ยัง
เออ
ได้ละ
เบิ่งได้เลขค่าสิหอบดองนะ
ไปวุ่นเลขสอง
เอาเจ้าคือบ่ปลดเลข
เกือบ
โอ้ เวลาสิจอดรถก็ปลดเลขก่อนแล้วเฮ้ย
เลขสอง
อันนี้แล้วมองสีเขียวสีเขียวโอ้
ก็สิแม่นเอาไปนำ
เออเกือบแล้วหา เลยแล้วไป เออเรียนเฮ็ดแล้ว เวลาสิจอดรถก็ต้องเอาเลขลงซะก่อนนี่
โดย โดย
มันหอดน้องได้หลายคนได้พาเข้าป่า มันฝนตกเขาก็อุ่นเครื่องแน่ เกือบแล้วเพิ่น
เกือบเขียวหัว
จอดรถบ่เอาเลขลงเขียวร้อนนะเจ้าเดี๋ยวปงไม่ใครดอกร้อนนะ มาแต่สบาดบ่มันนี่
ในบุญ โดย
ใจอยู่ใจ
ใส่อยู่หลักหลักแปด
แต่ใจรักแปะโป๊ะ
โดย
อ๋อเอาผู้ไปนี่ มันใกล้บ่ ไปพุ่นไปค่อยๆ
ไปคนเดียว
ไปคนเดียวเอาเพราะไม่เฒ่าได้จ้ะ
พอคน คนเต็มแม่เฒ่าฮะ
ไปอยู่
พ่อเฒ่าเพิ่นแปลงรอแล้วแหละเพิ่นก็ไปนำพ่อเฒ่า
เออเพิ่นไปวัดได้ค่ะเฒ่า
หลักสิบสอง
เก้าสิบสอง
โดย
แล้วเจ้าเพิ่นไปรักแปะคนหลายติ
โดย คนคนหลายเต็มอยู่
อืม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  โอ้ใครรักรถติดได้อีกทีว่ายังติดบ่ได้
โดย
อืม มาแต่เช้าคุณบ่ หรือว่าเมื่อคืนนอนใช่เมื่อคืน
แม่น นอนอยู่
นอนอยู่พี่ว่า
โดย
ว่ามื้อห่อข้าวต้ม
ไปหอแล้วมา
อืมห่อละมา
โดย
อืม ขอไปส่องมันก่อนมื้อไปมื้ออื่นเทื่อให้สร้างเพิ่นมาเฮ็ดเวียก สิสั่งอุปกรณ์ไปเตรียมไว้ แม่เฒ่าบ่มาบ่มื้อนี้
บ่เพิ่นบ่ได้มา
เจ้าถามเพิ่นบ่
โดยถามเด้อ
เลาว่าแนวใด
โทรถามเพิ่นเพิ่นว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อ ให้เรา
มื้ออื่นมื้อฮื้อ
โดยให้ลูกเมไปรับ โดย
แล้วสิแวะหาเลาก่อนเมื่อออกเมื่อนี่ ฝนตกบ่เมื่อคืนนี่
ตกแรง
ตกแรงบ่
โดย
เช้านี้เด้ซะ
มื้อเช้านี้ มื้อเช้านี้นิดหน่อยหนึ่ง
เมื่อคืนนี่ฝนตกบ่ได้แรงนะทางแม่
ฟ้าร้องเมื่อคืน
อืมก็เลย เออฮ้องอยู่แต่หากบ่ได้ตกแรง
อ๋อจนสะเทือนเลย
โอ้แม่นบ่
โดย
ตกแรงคือแห้งไวแท้ซะเดิม อืมฝนตกแรงติ
โดย
เมื่อวานนี้บ่ไปขายมะเขือคือมื้อใดมื้อซืนบ่
มื้อซืนไปเลาะขายในเพิ่นสิ
มื้อที่ว่ารถติดบ่ได้แม่นบ่
โดย
ย่างไปบ่
ขี่รถไปพอดีอั่นให้บ่าวพัดเพิ่นเฮ็ดให้
อืม แล้วเฮ็ดให้ตอนแลงบ่
โดยเฮ็ดแล้วแล้วก็ลุงเมก็เอามะเขือไปเลาะขายเลย
อืมหัวเทียนนี่ว่าอยู่หัวเทียนมันชื้น มันถูกอายฝนหลายแล้วมันลางเทื่อเวลาเราล้างเด้เราสีน้ำเข้ามันเฮ็ดให้หัวเทียนมันชื้น
โดย
อืมมันก็เลย นั่นแหละจั่งว่าบ่ให้ปะไว้ลง เทียนมันชื้นเทียนเปียก รถแม่บุญมันผัดบ่มีหัวเทียนเด้
อ๋อรถแม่บ่มีหัวเทียนซับ
อืม บ่มันเป็นหัวฉีด มันเป็นหัวฉีด อ่ะ
แม่
เฮ้อ
รถบ่มีหัวเทียน
เอ้ามันเป็นฉีดอะเด้
เจ้า
เออมันเป็นน้ำมันของแม่มันสิเป่าเอาเด้มันสิเออมันสิปุยเอา
เจ้าบ่ เดี๋ยว สินี่
หือสิตาบ่
บ่แม่น
หยังค่ะ
อันนั้นอันนั้นนะ
หือ
นี่นี่ตัว
ขนตาบ่
แม่นแม่นมันเข้านี่
แม่นขนตาน่ะคันคันไส
นี่นี่บ่นี่ เออเอาออกออกเลย
ขนตาร่นโอ้ยเฒ่าแล้วใกล้สิบ่มีขนตา <laughs> ตายดอกพี่น้องไอ้ขนตาร่นเลย โอ้ยเฒ่าละบ่ร่นแต่ผมอันนี้ขนตาก็ร่น
โดย
ตายแล้วขนตาร่นเบิดนี่บ่มีผู้ใดจูงไปห้องน้ำเลย ไปสิจูงไปห้องน้ำ
อ้าวเป็นหยังขนตาหล่นคือ
อ้าวบ่มีขนตาแล้วมันบ่เห็นหุ่งเด้คน
อ้าว
เอาลองลกออกเบิดกว่าขนตาเจ้าแต่เด็กน้อยเด้แต่กี้
เออแล้วแล้วตามันสิหุบบ่
ก็บ่ฮุบมืออยู่นี่แหละมันบ่เห็นหุ่งเด้จ้ะ แต่เด็กน้อยขนตาบ่โป่งยังบ่เห็นหุ่งจนขนตาโป่ง ใส่อันว่าขนมว่าห่อขนมค่ะเอามากินดีว่าเลย
เอามากินอยู่
เอามาเซ็งกันไปกับของแม่ของไผสิแซ่บ
อ้าแม่แม่เอามาบ่
เอามาเอามาลองซิมเซ็งกันเบิ่งหากแม่บ่ได้เฮ็ดป้าผู้เฮ็ด
มีแต่ให้แม่กินเลย
บ่เอามาแกะสีลองเบิ่งว่าสีสันของไผสิคือกันบ่หั้นนะ ว่าบ้านบ้านดงนาคำกับบ้านโคกเฮ็ดคือกันบ่
โดย โดย
โอ้โห คำเดียว
ซ้ำนี่แหละเฮาขาย
แม่ของแม่นี่กินก้อนหนึงนี่อิ่มแล้ว เอาแกะมึงดูของเจ้า
อืม
แกะมึงของเจ้า อันนี้ของแม่นะแป้งกับสาคูปนกันไหม
อืม
ใส่หยังของเจ้า
ใส่มะพร้าว
มะพร้าว อันนี้เราป้าเราใส่ข้าวสาคูน้ำ เราบ่ได้ใส่แป้งเจ้าเจ้าเราใส่ข้าวสาคูกับข้าวเหนียว กินกินข้าวอันนี้ได้กินเบิดมื้อ ชิมชิมมันก่อนยังบ่ได้ชิมพออันเลย
เหนียวอยู่ดีนะ
ขออนุญาตนั่งไว้นี่เด้อพี่น้องคัดตา มา กัดเบิ้งของเจ้า ออกเป็นเสียง มะพร้าวของเจ้าเป็นเสียง
อืม อืมเอาเก็บออกมาก่อน
ขนมมุก อุ้ยตกไปลงอะเนาะ
มันบ่ตก
กัดชิมของเจ้ามีหยังข้างใน
เป็นมะพร้าว
บ่อยากจะกินนะเนาะมาเด้อกินกันนมมุกน้ำกัน
ขนมหมกอ่ะ
จะเอิ้นขนมหยัง
ขนมเนี่ย
จะเอิ้นขนมแหนบ
เดี๋ยวขนมเนี่ย
แหนบกับแหนบ
<laughs> คนไหนก็เอิ้นขนมเทียนแม่คือใจสีแดง
เบิ่งของเจ้า ใส่น้ำตาลคือกัน
มันหวานหมด
หืม
มันหวานหมด
น้ำตาลเพิ่ม เจ้าใส่น้ำตาลหลายคือของแม่ใส่น้ำตาลน้อย อย่ามันหวานเนี่ย
น้ำตาลหน่อยคือแดงนะ
เอ้าคนเฮ็ดเป็นเนาะ
<laughs> เอาว่ะบางคนปุ๊บไม่เท่าพ่อน่าสำนี
เจ้าขวบแบบใดมันจังบ่แรง
ขวานะ
อืม
ตัวนี้น้ำน้ำตาลทราย
บอกเบิ่ง บ่บอกก่อนบอกเออเจ้าเฮ็ดแบบใด น้ำตาลเจ้าสีสีสีแดงหรือสีขาว
สีขาวบ่
หืม
สีขาวบ่หรือสีอะ
น้ำตาลก็มีอยู่สองสีสีขาวสีแดงสีออกน้ำตาลเดียว ไอ้เจ้าขวดเนี่ยได้เจ้าเอามาข้าวลงก่อนบ่
ไม่ ไม่เท่าเราเป็น เราเป็นคนใส่
ฮะ
เราเป็นคนใส่เฮาก็ลืมลืมบอกเรา
บอกแล้ว
บอกว่าอันนั้น คนน้ำตาลก่อน แล้วเผื่อว่าไปถอกมะพร้าวลงเออไปถอกอันนั้นลงก่อนแล้วก็เอาน้ำตาลใส่
มันก็หวานซื่อๆบอกแก
มันหวานโพด
หวานผมแล้วใส่ลายเนาะ แม่น่ะบ่ใส่ลายแม่บ่มักหวาน
เป็นอะไรเป็นโรคเบาหวานแล้วกินหลายเนาะเดี๋ยวโรคเบาหวานสิถามหา เห็นซาโมอันนี้เพิ่นลงกันนะว่าเพิ่นไปขายขนมว่ะ
ขายอยู่ไส
ซื้อซะแน่เด้อเออซื้อซื้อสวยอันซาโมเด้อว่ะ
เจ้าโมเฮ็ดข้าวต้ม
เห็นเห็นเพิ่นลงเด้
เออแล้วห่อข้าวต้มขายว้า เราอยู่เฮือนบ่
ช่วงที่แซ่บเด้นัวพร้อม
บ่
เลย
บ่ได้ไปซื้อซอยแล้วเนาะ ซื้อให้น้องเมย์กิน
<laughs> เราจับมาดิเด้
เราเคยเห็นอยู่บ่ล่ะ
สองพันเด้อสองพันแล้ววะ
อ๋อ เขาชอบยังเราเห็น
มาซื้อใส่ไหนอันนั้นข้าวข้าวต้มอันหนึ่งเด้
เขาชอบพัดบ่
แม่นแม่นข้าวต้มผัด
อ๋อแม่เราก็เห็นเป็นอยู่เด้ล่ะ จ้าแล้ว ก็กินอันนึงเกือบบ่เบิด ป้าห่อใหญ่บ่ ดอกมันเฒ่าเนาะ เวมาเบิ่งเห็นว่ารถเจ้าติดได้หรือบ่เจ้าก็บ่ได้หามขึ้นรถเอาไปปัวเลย
เอารถไปปัว
ปัวแล้วมันโชว์เนาะ
<laughs>
รถน้องเมย์เพิ่นเป็นรถจีนราคาสองหมื่นปลายมันมีหัวเทียน
อยู่ข้างในหัวควรสิแกะได้
เอาเรื่องในอยู่แล้วเนาะ อืมไปถือไว้ข้างนอกมันคายัน อืม มันก็ไว้ในหัวเทียนไว้นอกยังเปียกไว้แล้ว
สบ
อืม เพราะนั่นเจ้าก็ใช้ตู้เย็นไว้ว่าเฮาอยากก็อุ่นกิน พูดมาอื่นมาเฮือบ่คืออยากคือมันเนี่ยบ่คืออยากชิมไม่ช่วย ที่อาม่าคือยังของเจ้ามีแม่ก็เอาไปน้ำรถเวลาหิวข้าวดิ เวลาหิวข้าวจะกินโลด ตอนนี้อยากกินน้ำหมดเลยเนาะ เอ้า อืมแม่เฒ่าเพิ่นมาเนาะที่ว่าเรามามื้อนี้บ่ เรามามื้ออื่นสิไปลัดเอาแล้วลูก คือใครบ่ได้แต่บัดนี้
มาเดี๋ยวใครอะ
น่ะมื้อนี้ด้วยเอามึงเด้อ เออตัวให้เด็กน้อยไข่ให้เด้
<laughs>
เดี๋ยวยายกินน้ำนะ สงสัยมื้ออื่นบ่ได้สิเข้าลงไปฝากโรงเรียน ฝากโรงเรียนสงสัย โอ้กินเฮ็ดดินแท้ลองชิมมึงดูของแม่ อิ่มแล้วเนาะ ไม่เบื่อเอาเก็บบ่กินเบิดแล้วเฮ็ดจังได๋ บ่อยากก็กินได้ละแกะ
กินบ่หมดแล้วมันก็หายเลยมันบ่
หายแล้ว อืม เบิดแล้วเจ้าถิ่มตุ้ยว่าควันมันก็อ่อนแล้วเนาะ
อืม
อืมเจ้าถิ่มข้าวถิ่มน้ำควันอ่อน ข้าวแป้งนี่แม่ เจ้าก็ห่อหลายบ่
ห่อหม้อหนึ่ง
มีตะเหลือได้ห่อแม่บ่ได้ห่อแม่ไปเวียกมาแล้วเรียบร้อย
เอามา เอามาปุ๊บก็บ่ได้ไปใส่บาตรนะ เอามาบ่ได้ไปใส่บาตร
เอายังใส่บาตร
อันถ้าสิเว้าว่าลืมแล้วยันบาป <laughs>
คำสิเว้า จะเอาหยังใส่ใส่บาตร
ซื้อขนมซื้อขนมปุ๊บโง่มาเอา
ลืมข้าวต้ม
ข้าวต้มก็บ่มี
อืมไปฮอดวัดผู้จังลืม
แม่น
โอ้ยน่ะ
ไปปุ๊บ โอ๊ยย้านบาปหลายแล้วมื้อนี้นะ
อ้าวเฮ็ดบุญก็สิได้บาปไผสิว่า
อันนี้ก็ลืมเขาก็ลืม
อืมช่างว่าแต่ใจลอยบ่
บ่ บ่แม่นแนวนั้น
ได้ได้จ้ะใส่บาตรลืมข้าวมันก็เบิดแล้ว
เพราะว่าเราฟ้าวไปเดะ
ตื่นช่วยบ่แล้วข้าวใส่ใส่บาตร
บ่บ่ได้ตื่นสาย
เมื่อเฮือนไม่เฒ่า
เลย
ไปได้หนึ่งเมื่อไปเอาเฮือนไม่เฒ่า
อิ่มแล้ว
ไป โอ้ย ห่อแต่ข้าวต้มมันนี่บ่ขนมมันนี่บ่ข้าวต้มใส่กล้วยบ่ได้ห่อบ่
บ่ได้ห่อ
มื้ออะไร ออกเลยแล้วบ่จัก
มื้อนี้นะมื้อนี้ก็มีแต่คนพักเดะ
โอ
เขาพักใส่บาตรเดะ
้ อืม
เมื่อวานนี้ก็พักเมื่อวานวันอาทิตย์เดะเขาให้พักเองอะนะ
อืม มื้อวันศุกร์นั้นเราไปบ่มื้อวันเสาร์นะ
มื้อวันเสาร์ฮะ
อืม
ห้าโมงเขาเลิก
อืม
ถ้าวันจันทร์ฮอดวันศุกร์ฮะ เขาโอ
อืม กินได้หลายเจ้าไปสมัครเพิ่นจังรับ อืมกินข้าวกินน้ำได้หลาย
เขาว่านักเรียนเขาออกหมดแหละ
หืม
นักเรียนเขาอั่นเฮ็ดเวียกอยู่นะ
นั่นไปสมัครเจ้าเพิ่นรับแล้วบ่จักสะให้น้องถามให้
โอ้ย
แต่น่ะบ่มีเงินเติมน้ำมันรถนี่
มันสิยากนำเงินเติมน้ำมันรถนี่แหละ
อันนั้นแหละจังไปเฮ็ดงานน่ะเจ้านั่งอยู่ซี่เจ้าสิเอาเงินใช้เติมน้ำมันรถ
ว่าฮักอ้อยฮะ
ฮะ
เพื่อสิฮอดเดือนก็น้ำมันก็แพงไง
เอ้าเพียงเจ้าอยู่ซี่เด้เจ้าเฮ็ดได้ได เจ้าสิเอาใช้มาเติม อันนั้นยังว่าโอ้สิ้นเดือนก็ได้เงิน
หาหาหาเงินเติมน้ำมันก่อน
อืม อืมเอาโลดแล้ว อืมจะขี่เล่นห่อซ้ายห่อขวายังเมื่อวานคือว่าย่านรถตำกันไปเด้จังว่าย่านรถตำกัน
มาตอนกลางคืนเดะ
มาค่ำแท้ ตำกันอยู่ไส
แม่นรถใหญ่บ่จัก
ตำกันอยู่ไส
เห็นกับรถใหญ่อันอยู่ทางค้อยลงมานี่หลักหลักสิบลงมาแล้วก็หลักสิบสองนี่ค่ะ
ตายบ่คน
เห็นผู้ชายนอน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 อันหมดสติอยู่แคมทาง
อืม
เขียนเดออกมานอกทาง
มีบ่รถอันนั้นมารับไปบ่ไป
บ่แล้วลูกเมก็ย้านลูกเมขี่มาเลย
อืมอันนั้นเพิ่นว่าจะขี่กลางค่ำกลางคืนขี่รถจักร
อันนั้น ลูกเมไปไต่ตาต่ำว่าแล้วมันเห็นเห็นเห็นประมาณเห็นหัวนิดนึงเลย แต่ลูกเมเลยไต่ตาสูง
อืม
พอดีโค้งทันนะโค้งออกจากมือแล้ว
อืมคุณกินน้ำบ่ได้แล้วอิ่มนะ
ลูกเม
คิดว่าย่านว่าบ่เฮ็ดก็เลยเอามาฝาก
ลูกเมก็อิ่มเนี่ย
เก็บไว้บัดอยากจะกิน
อืม
แต่ว่าใส่ตู้เย็นแล้ว
เก็บไว้
ยังเอามาหลายว่าอะไร
มาแต่ส่ำนี้เด้ว่าสิเอามาใส่บาตรนำหั้นแหล้ว
เลยลืมจ้อยโอ้ยตายดอก เดี๋ยวจักคนที่ว่าที่ว่าแล้วไปใส่บาตรก็ลืมข้าวกับมันขนมมุก ไปใส่น้ำหลังก็บ่ได้แล้ว
แม่
แต่ว่าเมื่อข้าวนะเมื่อเอาน้ำไม่เท้าอันบ่
โดย
เออไปอยู่ขนมมุกคือบ่เมื่อเอาน้ำเพิ่น โอ้ยเฮาลืม
ลูกแม่ว่าไปขอข้าวไปขอข้าวนำเพิ่นไปใส่บาตรก็ขอก็ขอแต่ข้าวหั้นแหล้ว
อืมแค่ดอกงานน้ำไม่เท่าเฮาบ่ได้ไปเอาน้ำผู้อื่นเด้
โดยแต่เอานำผู้อื่นน่ะบ่ได้เขาว่า
ไปซื้อขนมน้ำมีน้ำมี
โดย
มีหยังแหน่ใส่บาตรปิ้งซีนนำบ่
บ่มี มีแต่ข้าวแล้วก็นม แล้วก็ขนม แล้วก็น้ำ น้ำใส่บาตรแล้วก็น้ำแล้วก็น้ำหยาดแล้วก็ธูปเทียน
มีมีจักบาท
มีหลายบาท
อืม แต่จักบาทบ้านแม่น่ะสี่บาท
กายบ่สะ ซาวปลายองค์ เออซาวเออซาวปลายอัน
อืม สามบาท
โดย
เพิ่นตั้งไว้สลายบ่
แม่นเพิ่นตั้งเสาเลี้ยงอยู่เดะ
บ้านแม่บ่นาอุ้มย่าง อ้อมวัดนะเพิ่นใส่บาตร
โดยอ้อมีแต่หนุ่มมีแต่ผู้บางคนก็นุ่งเสื้อขาวอะดิ เสื้อขาวธรรมดานะ
ก็เสื้อขาวแล้วมันจังลงวัดเนาะ
หลายเดะ
อืมเสื้อขาวแล้วทางบ้านนี่นะเพิ่นย่างเอาโอ้อยู่ทางพี่เพิ่นตั้งไว้
โดย
แต่เฮาลุกใส่เอาอะ
โดย ลูกใส่เอา มันสิมีตู้อิหยังก็ว่าเราเอาเงินป้อนใส่อะเดะ
ตู้บริจาค
โดย
มีนั่นอยู่บ่อยู่วัดนี่เนาะสร้างบ่มา ไปแว่เบิ่งอัน ไปแว่สร้างอันอุปกรณ์ที่นี่เนาะมื้ออื่นเพิ่นสิส่งพุ หยิบออกมา เวสั่งเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ถามมื้อนี้บ่ได้เข้าไปก็มื้ออื่นเพิ่นเวสั่งเรียบร้อยมื้ออื่นเพิ่นสิมาส่ง อืม เวส่งเวสั่งนะเขาเวส่งนะ
<laughs>
อืม เพิ่นไล่ออกมาให้ราคาของเพิ่น เบิดเท่าใดก็เพิ่นได้จั่งไปแจ้งกันบัดเพิ่นเอาไปส่ง มื้อนี้เพิ่นคือสิสร้างบ่ได้ไปไปก็คือสิมื้อนั้นเนาะทางพระอาจารย์เพิ่นก็มื้อนี้วันศีลเด้
มื้อนี้นะมื้อนี้น่ะเห็นคนออกมาแต่ใส่บาตรเด้มาพี่
อืมแขกคนหลายแล้วเจ้าคือบ่ใส่นี่แม่อยากให้เจ้าใส่อยู่นี่ วัดบ้านมันใกล้บ้านเฮา
โดย นึกว่าเพิ่นยังบ่ทันแล้ว
โอ้ศาลาเพิ่นคนนั่งเต็มอยู่แม่เห็นอันพระอาจารย์เพิ่นอันนั้นลง ลงคนนั่งเต็มเพิ่นยังเว้าคักซ้ำแม่ฟัง ทำเพิ่นที่เพิ่นบ่เว้า สร้างเพิ่นก็บ่ได้ไปมื้อนี้มื้ออื่นเพิ่นแหละเนาะ มื้อนี้ก็แวะมาพี่ก่อนมื้อนี้
แต่ก็รถใหญ่แล้วเขาออกมานะ
รถออกมาเลย เมื่อคืนนอนผู้เดียวติบ่ได้ฝันหยังบ่
บ่บ่ได้พันหยัง
บัดแม่เฒ่ามานอนนำหัวฝันคนงัดประตูหัว บัดนอนผู้เดียวบ่ฝันว่าซั่น
นอนหลับฝันดีฝนตกแหน่เมื่อคืน
ฝนตกติ
โดย
ฟ้าดังอยู่ทางผู้ปิดโทรศัพท์แม่ก็ได้
อ้อจนสะเทือนหัว
แม่มาแต่กินข้าวพอดีเห็นสายเจ้าโทรเข้าไป
โดย
เจ้าคือฟ้ามันดังแม่ก็ปิดโทรศัพท์ดังตึ้ง ตึ้งก็ปิด นอนแต่เว็นได้คืนเพราะว่าตื่นสิบสองโมงกว่าๆพากันลุกเฮ็ดพาข้าว
อ้อ ลุกตื่นบ่ายโมง
ก็ตื่นนำหลัง แม่ตื่นสิบสองโมงครึ่งนี่แหละ คือพากันลุกเฮ็ดพาข้าวเด้พาข้าวลงวัดข้าวกันก้อน
โดย
ยังบ่ได้นอนอยู่
เออ
พอดีฮอดสองโมงสองโมงครึ่งเข้าไปล้มนอนลงอีกนิดนึง พอดีสี่โมงตื่นอีก เฮ็ดแล้วแหละป้าเอาไปเป็นคนเอาลงมัน
โดยมัน อืม
ยังจะได้นอนพักอีก คืนนี้นอนนิดนึงคืนประมาณรวมกันแล้วประมาณสามชั่วโมงสาม สามชั่วโมงฮอดแล้ว คืน เลยนักหน่วยตาอยู่
เก้าสองโมงเก้าสองโมงบ่ลุกเออเก้าโมงเนาะ
เป็นหยังก็
อื้อ เฮา เก้าสองโมงปลายเฮาเฮาอันเฮาลุกมานั่ง
เช้าสองโมงก็คือสิบโมง มันว่าเก้าโมงยังไง
<laughs>
มันสิสิบเอ็ดโมงแล้ว
เฮาเรียนเกินเฮาเรียนเกินไป
เช้าเอ็ดโมงก็คือเก้าโมงกลางคืนบ้านเฮา เช้าสองโมงก็สิบโมงกลางคืนบ้านเฮาอยู่ไทยเพิ่นก็เอิ้นสี่ทุ่ม
โดย
ภาษาไทยสี่ทุ่มหรือสิบโมงกลางคืนสามทุ่มก็สะเก้าโมง สองทุ่มก็แปดโมง โอ้ ไปจ้ะจักสิไปทางใดเด้อมื้อนี้ สร้างบ่ได้มาเนาะโทรถามเพิ่นแล้ว ตะกี้ว่าสิเข้าไปวัด เลยโทรถามทางสร้างเพิ่นบ่ได้มาก็ สิบ่ได้เข้าไป มีแต่ว่าสั่งอัน อุปกรณ์ไว้มื้ออื่นพุ่นแหละ บอกสร้างเพิ่นน่ะเนาะเพิ่นบ่ได้มาก็เลยว่ามื้ออื่นสั่งอุปกรณ์ไปเด้อว่าซั่นเนาะ มาจั่งใดก็มื้อนี้ก็แวะมาเบิ่งย้านว่าติดรถบ่ทันได้ล่ะ
พอดีว่าหาย
หือ
หายหายคิดฮอดเลย
มากินฮอดไส
หายคิดฮอดแม่เลย
อืมแม่นบ่
โดย
บ่แม่นเห็นมาอีกแล้วในเฒ่านี้จ้ะ
บ่ บ่ได้เว้าแบบนั้นดอก คิ
อืม
เขียนอันแชตไปหาแม่ก็ว่าคิดฮอดแม่ แม่มาก็
อืม
ก็เว้าหั้นแหล้วว่าคิดฮอดแม่
เพิ่นมาก็สั่งแม่บ่
บ่
<laughs>
บ่ได้สั่ง
อืมอืมโอ้ออกบวชมักน้อยเป็นอยู่บ่
เป็น
ไป
เรา
อืม
เราเว้าเป็นละล่ะแต่ยังบ่ทันได้ไปเบิ่ง
อืมมันก็มีแหล้วเนาะมักพริกติดอยู่บ่มักพริก
ติดนะ
อืม
เราปลูกวันอาทิตย์เดะ
อืม
อันนี้ก็ปลูกวันอาทิตย์เดะ
รดน้ำรดน้ำมันจั่งได้กินมันจั่งชุ่มจั่งชื่นนะ
โดย
มาซะเดี๋ยวมื้อหน้าพุ่นแหละแม่สิแวะมาใหม่มื้อนี้แวะมาย้อนว่าติดรถบ่ทันได้
โดย
คันว่าบ่ได้พากันหามขึ้นรถแล้วบัดนี้ว่า
โดย
ได้แล้วก็ดีแล้ว
โดย
ไปซะเดี๋ยวสิขอตัวก่อนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้แวะมาเล่นนำเพิ่นเนาะจั่งใดก็พ้อกันในคลิปหน้าพู้นแหละคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องเนาะสำบายดีเด้อ
โดย สบายดี